พอครั้งที่สี่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่พอมันช้าปุ๊บ
เอาใหม่เอาใหม่
จังหวะไป
เหนื่อยไม่ช้าเกิน
พลาดไปเลย
เออ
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 เอ้า
เอ้ย
โอ้ยกูเหนื่อย
ยังไงก็สี่ ยังไงก็สี่
คือจังหวะไม่ช้าแบบ
ไม่น่าเก๊กเลย
อ๋อ
อืม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยช้าแบบ
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
ยังไงก็สี่ยังไงก็สี่
จังหวะมันหลอกอ่ะ
ยังไงก็สี่
เฮ้ยแชมป์เดี๋ยวเดี๋ยวลองช้าช้า
ช้าสุดๆเลย
ช้าสุดๆเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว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 แค่สี่
พี่มิวรู้สึกยังไง ฮะ
skip skip
รู้สึกยังไงฮะ
ดีใจครับที่เขายังอยู่ได้แค่สี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวรอ
เราแล้วก็ผ่านแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยสองทีนะ
เอ้า
ใจเย็น
อืม เออ
เย้จบสองที
จังหวะมันกวนตีน
หาหนึ่งนี่ครับ
ยอมแพ้ซะแล้ว